สวัสดีค่ะ ร้านยีน Levi's เชียงรายนะคะ วันนี้จะมานำเสนอกางเกง Levi's มีทั้งรุ่น 501 แล้วก็งานซิปนะคะ เดี๋ยวเรามาดูตัวรุ่น 501 ก่อนนะคะ ว่ามีสีไหนบ้างนะคะ ส่วนใหญ่จะเป็นเนื้อผ้าแตะทรายนะคะ เรามาดูรหัสตัวแรกกันเลยนะ ตัวนี้นะคะเป็นรหัส 11350 นะคะ เป็น L31 นะคะ ป้าย 32 วัดจริงได้ 31 นะคะ ให้ดูด้านหน้านะ ด้านหน้าจะเป็นงานเฟดนะคะ สภาพเต็มนะเป้าเต็มไม่ขาดไม่ปะนะคะ ด้านหลังก็สภาพเต็มนะคะ ประเก็นอยู่ครบนะคะ ตัวนี้ป้ายแคร์อยู่ด้านในตรงนี้นะคะ อาจจะต้องดูข้างในลึกๆนะคะบางทีอาจจะไม่เห็นป้ายแคร์นะ ตัวต่อไปตัวนี้เป็นรหัส 10920 นะคะ เป็น L31 ป้าย 32 นะคะ เป็นรุ่น 501 นะ เนื้อผ้าแตะทรายละเอียดนะคะ ผ้าเข้มนะ ด้านหน้านะคะ หลังนะคะ สภาพเต็มเป้าเต็มนะคะ ตัวนี้นะคะ รหัส 10885 เป็น L31 ตรงป้ายนะคะ รุ่น 501 เป็นงานเฟดนะคะ วิดีโอเลยนะคะ เป็นงานเฟด ด้านหลัง ป้ายประเก็นป้ายแคร์อยู่ครบนะคะ ตัวต่อไปเนื้อผ้าแตะทราย รหัส 11946 ป้ายอยู่ที่ 31 วัดจริงได้ 31.5 นะคะ เป็นรุ่น 501 ด้านหน้ามีคราบนิดนึงนะคะ สภาพเต็มเป้าเต็มนะคะ ประเก็นอยู่ครบนะคะ ตัวนี้เป็นรหัส 11746 เป็น L31 นะคะ ป้ายอยู่ที่ 32 นะคะ ตัวนี้จะเป็นรุ่นป้าย R นะคะ จะเป็นสีเบจด้านหน้านะคะ สภาพเต็ม เป้าเต็ม ด้านหลัง หนานะคะ ผ้าหนานิ่ม ตัวต่อไปนะคะ เนื้อผ้าแตะทราย รหัส 11764 เป็น L31 นะคะ เป็นรุ่น 501 ด้านหน้านะคะ ด้านหน้าไม่มีตำหนินะคะ สภาพเต็ม เป้าเต็มนะคะ ประเก็นก็เต็มนะคะ ตัวนี้ยินฟอลนะคะ เป็นรหัส 11830 ป้ายอยู่ที่ 33 นะคะ วัดจริงได้ 31 นะคะ รุ่น 501 เป็นทรงกระบอกตรงนะคะ ด้านหน้านะคะ ด้านหลังนะคะ สภาพเต็ม เป้าเต็ม ประเก็นยังอยู่นะ ต่อไป ตัวนี้ก็ยินฟอลเหมือนกันนะคะ เป็นรหัส 11921 นะคะ ตัวนี้จะเป็น L31 นะคะ รุ่น 501 CT หน้านะคะ ตัวนี้แนะนำสำหรับคนที่สูง 165 นะคะ ตัวต่อไป ตัวนี้นะคะ ตัวนี้ในรูป อาจจะสวยไม่เท่าในตัวจริงนะคะ อาจจะสวยไม่เท่าตัวจริงนะ ตัวจริงสวยกว่า รหัส 11641 เป็น L31 รุ่น 501 ป้ายหนังนะคะ เป็นงานเฟดค่ะ ตัวนี้ตัวจริงสวยนะคะ ผ้านิ่ม ใส่สบาย นะคะสภาพเต็มตัวนี้ตัวสุดท้ายของ เอว31 รุ่น501นะ ตัวนี้รหัส11519เป็น เอว31 ป้าย32เป็นรุ่น501เป็นงานแตะทรายนะคะนี่จะมีคราบนะคะ ตามสภาพการใช้งานนะคะ เอาเต็มนะคะ ไม่ขาดไม่ปะแต่จะมีคราบมีตำหนินิดนึงด้านหน้า ชุดต่อไปคือจะเป็น เอว31เหมือนกันนะแต่จะเป็นรุ่นซิปนะคะมาดูกันว่ามีสีไหนบ้างตัวแรกเลยนะคะมาตัวแรกก็เป็นพิเศษนะคะตัวนี้รหัส11591เป็น เอว31นะคะ เอว31ตรงป้ายตัวนี้จะเป็นงานเทียมมือหนึ่งยังไม่ผ่านการซัก ยังไม่ผ่านการใช้งานนะคะ ด้านหน้านะคะ ด้านหน้าจะเป็นงานแต่งเซอร์นะคะแต่งเซอร์เดิมจากโรงงานนะคะด้านหลังนะคะ ผ้านิ่ม ตัวนี้จะเป็นรุ่น512เป็นผ้ายืดนะคะตัวนี้สีแดงนะคะสำหรับใครที่เล่นสี Levi's นะคะนี่ซื้อเก็บได้เลยนะมีน้อยมากนะคะ รหัส7408เป็น เอว31นะคะเป็นทรงกระบอกเล็กด้านหน้านะคะด้านหน้า ด้านหลังนะคะ บอกเลยว่าสีสวยมากไม่มีตำหนิเลยนะ ตัวจริงสวยมากนะสีแดงเนี่ยต่อไปรหัส11902นะคะเป็น เอว31นะคะป้าย33นะคะตัวนี้จะเป็นหมึกแดงรุ่น510นะคะเป็น USA นะคะตัวนี้นะ สำหรับใครที่ตามหาหรือว่าชอบ USA นะคะ สอบถามเข้ามาได้นะคะ มีน้อยมากนะคะ USA จะเป็นผ้าเป็นผ้าแตะทรายเนาะ สีจะไม่ค่อยเข้มนะคะต่อไปตัวนี้จะเป็นงาน Uniqlo นะคะเป็นรหัส9396เป็น เอว31นะคะ ขาเดฟนะคะ เนื้อผ้าแน่นหนาแน่นนะคะ สภาพเต็มนะเดี๋ยวมาดูตัวต่อไปกันเลยนะคะตัวนี้เป็นรหัส11873นะคะ ป้ายอยู่ที่32วัดจริงได้31นะคะ เป็นรุ่น512ตัวนี้จะเป็นงานเทียบมือหนึ่งเหมือนกันนะคะยังไม่ผ่านการใช้งานนะคะ ใครอยากได้งานเทียบมือหนึ่งก็ทักเข้ามาได้เลยนะคะ ตัวต่อไปนะคะรหัส11756เป็น เอว31นะคะตัวนี้จะเป็นรุ่น514นะคะเป็นผ้ายืดนะ ผ้าเข้ม ด้านหน้านะคะ ด้านหลังนะคะ สภาพเต็มเป้าเต็มนะคะ ตัวนี้ราคาเบาๆนะต่อไป สีเทาเข้มนะคะรหัส11507เป็น เอว31ป้ายชำรุดนะคะด้านหน้านะคะเป็นรุ่นซิปนะด้านหลังค่ะสภาพเต็มเป้าเต็มนะคะ ใครอยากได้สีแบบนี้ก็ทักมาได้เลยค่ะตัวสุดท้ายนะคะรหัส11158เป็น เอว31นะคะเป็นรุ่น569นะคะพี่ปะเกนเต็มนะคะสภาพเต็ม ด้านหน้าสภาพเต็มนะคะผ้าเข้มตัวนี้จะเป็นผ้าไม่หนามากนะคะใส่สบายนะ เป็นผ้าไม่ยืดนะด้านหลัง เป็นงานเฟด ค่ะสำหรับลูกค้าคนไหนที่สนใจกางเกง Levi's เป็นงานแท้ 100% นะคะ สินค้ามีรับประกัน 7 วันนะคะสำหรับลูกค้าที่อยากจะได้เอว31นะคะ หรือจะเป็นเอวอื่นๆนะคะ ก็ติดต่อมาเบอร์นี้ได้เลยนะคะ หรือแอดไลน์ OAEPSHOP นะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ